เอาใจวัยรุ่นประเทศเชฟนะคะ ค่างวดเบาผ่อน 4,900 ตลอดสัญญาจ้า
หล่อๆมาอีกแล้วครับกับปีใหม่ไมน้อย 2.5 LT ปี 2018 ไมล์ 90,000 โลนะครับผมเอาไปเลยผ่อนเพียง
4,900 บาทจ้า
SCC ขายราคาครึ่งหนึ่งกับป้ายแดงนะครับขายเพียง
300,000 บาทเท่านั้นค่ะ
ไปดูครับหล่อๆมีอะไรบ้างครับตัวนี้กระจังหน้าโครเมียมนะครับมีไฟสปอตไลท์มาให้แล้วนะไฟตาโปรเจคเตอร์นะ
มากับแม็ก
TE 37ก้านยกหล่อๆนะกับยาง255 50ขอบ18นะสายยีราฟนะขับสบายได้ทุกเส้นทางนะ
ตัวนี้เป็นตัวท็อปนะคะ ถุงลมคู่ค่ะ
กระจกไฟฟ้า central lock ถุงลมนิรภัย2ลูกเกียร์ Duramax 6 speed มีจอ touch screen ให้แล้ว Apple CarPlay Bluetooth ต่อได้หมดทุกอย่างนะครับผม
เลขไมล์ 90,000 บาทภายในสภาพดีนะคะ
แล้วก็หล่อๆครับตัวนี้ก็เป็นตัว LT นะแล้วก็มีตัวแต่งค้ำใต้ฝาท้ายเรียบร้อยนิดนึงสวยๆตัวนี้เป็นเครื่อง 2005 Duramax 6 speed นะครับ180 แรงม้า 440 นิวตันเมตรโคตรประหยัดอัตราเร่งโคตรดีใครหารถผ่อนเบาผ่อนเพียง
4,900 บาทค่ะ
เซ็นสัญญาถึงที่ส่งรถฟรีถึงบ้านเฮียบีบรับจบ